ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือพี่ จะมาอวดตัวละคร นะฮะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งรีบหมั่นไส้อะไรนะครับ มันก็แค่เป็นตัวละครแบบธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งก็ไม่ได้อะไรมากนะฮะ เดี๋ยวขอโปรโมทนิดนึงนะครับ เห็นถามเข้ามากันว่าพี่ มีเพจมีเว็บแนะนำไหม นะครับ เว็บเติมเงินนะครับ นี่ก็อันนี้เลยนะครับ คือ เว็บนี้นะครับ เห็นว่าเติมเงินราคาถูกนะครับ สามารถทักไปสอบถามทางเพจได้นะครับ ว่าเติมเงินเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไง มีส่วนลดเท่าไหร่นะครับ ก็ มีสลิป นะครับ มีเครดิตเรียบร้อยอยู่ในเพจเลยนะครับ สามารถไปดูได้เนาะนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวปาไปดูตัวละครกันนิดนึง ว่าพี่เนี่ยไปปาถั่วเล่นมาแล้วได้ตัวอะไรมานะครับ ก็ เนี่ยครับมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อะครับ พี่นั่งงงตั้งนานมันคือตัวอะไรนะ แต่มันเก่งไหมพี่ก็ไม่รู้อะว่ามันเก่งหรือเปล่า ยังไม่เคยลองเล่นดูอะ แต่ว่ามันได้มาก็เลยแบบ ลองเอามาหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนแรกว่าจะแบบ เอาไปย่อยทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ นะฮะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยมันดูไม่ค่อยเท่เลยอะไรก็ไม่รู้อะ พี่ละเซ็งจริงๆ คือ พี่เนี่ยอยากจะได้แบบอะไรที่มันแบบเก่งๆกว่านี้ แต่ว่ามันได้อันนี้มาแล้วก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับว่า เก็บไว้ก็ได้นะครับ เป็นที่ระลึกอะไรอย่างงี้นะครับ เก็บไว้ในคลังเล่นๆ ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอยากเล่นมันไหมอ่ะ พี่ก็เดี๋ยวคิดดูก่อนแล้วกันว่าจะเล่นดีไหม ดูแล้วมันก็ <sighs> รู้สึกผิดหวังมากเลยครับว่า อยากจะได้ตัวที่เก่งๆกว่านี้ มันก็ไม่มานะครับ อยากได้แบบสาวๆอะไรอย่างเงี้ย <sighs> น้องๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ กับ ตัวละครตัวนี้ กับคลิปนี้นะครับ กราบ อย่าด่านะ <laughs> อย่าด่า <laughs> อย่าเพิ่งด่านะครับผม เอ้ย ไหนมาดูกันนิดนึงว่ามันคืออะไร ปลุกพลังเรียบร้อย 12 ลูกนะครับ โอ้โห เควสการปลดนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะ ไม่ง่ายเลยนะ แต่ว่ามิตามะเนี่ยค่อนข้างจะมีพร้อม ผมค่อนข้างจะพร้อมแล้วนิดนึง เกือบสวยแล้วมิตามาเกือบดีละเดี๋ยวเราจะทำการ เก็บไว้ก่อน นะเพราะว่าเดี๋ยวรอหลังจาก raid ของน้องฮิกังบานาก่อน ค่อยมาเลือกดูกันว่าเราจะได้น้องฮิกังไหมถ้าได้น้องฮิกังก็จะปั้นน้องฮิกังมาเล่นก่อน ครับแต่ถามว่าตัวนี้เก่งมันควรจะปั้นไหมพี่ว่าควรจะปั้นนะ ในมุมมองนะฮะเพราะว่ามันเก่ง damage จัด damage จัดจ้านมากยังเป็นโนหนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับ เรื่อง damage เลยนะครับ PVP ก็เก่งโคตรๆเพราะงั้นเนี่ยแต่ว่าน้องฮิกังก็จะเป็น meta ใหม่ใช่ป่ะล่ะเพราะงั้นเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวดูม้าดำของพี่กัน ม้าดำพี่มีทั้งหมด6ลูกอ่ะทุกคน6ลูกอะครับเหลือเวลาอีกตั้ง8วัน แล้วน้องฮิกังจะมา8วัน เราแต่พี่คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะหา6ลูกใน8วันได้ยังไงนะฮะ คาดว่าประมาณวันที่8เนี่ย ไดเลนของน้องฮิกังเนี่ยเราน่าจะมีประมาณ 11-12 ลูกพอดีนะ งงใช่ไหมว่าหามาจากไหนนะครับเดี๋ยวไปประเดิมลูกแรกกันก่อนเลยของวันนี้นะครับ ไปประเดิมลูกแรกกันก่อนนะครับลูกแรกของเราอยู่ตรงนี้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ตรงนี้เอ้ย มันอยู่ตรงนี้ พี่คำนวณไปเรียบร้อยแล้วว่าเราจะได้อะไรยังไงบ้าง นะฮะ ลูกแรกก็คือตรงศาลเจ้าของเรา ปรึ๊บจัดมา ลูกที่7นะครับเรียบร้อยเรียบร้อย วันต่อไป วันที่11เหรอเฮ้ย วันที่11ก็รีร้านนะ ก็อาจจะได้อีกลูกหนึ่งนะฮะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะฮะ การันตีแล้วน่าจะประมาณ12ลูกพอดี นะครับได้ตัวหนึ่งพอดีเลยในวันนั้น เป็นไงล่ะ ตัวละครตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง ขอดูหน่อยสิ ตึ๊บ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  SP เหลือแค่นี้ ไม่มีอะไร แล้วก็ SR SSR เหลือแค่นี้นะครับ ตัวเดียว แล้วเห็นว่ากิจกรรมครบรอบ3ปี จะมีได้ตัวละครไม่ซ้ำ SSR SP ไม่ซ้ำ1ตัว นะฮะ ได้ยินมาอย่างนั้น และตัวที่ไม่ซ้ำของเราก็1 2 3โอ้โหตัวไหนก็ได้บอกเลย SSR ตัวไหนก็ได้นะครับเหลือโกเซนแล้วมันต้องมีของมันต้องมี ส่วนตัวนี้ก็ที่พี่อยากได้จริงๆก็เป็นแม่งูนะครับเพราะว่า น่าจะเก่งขึ้นเยอะทีมเรานี้ได้แม่งูนี่คือสุดยอดมาก จะโหดมากนะครับจะขึ้น2,700ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับตอนนี้ก็ขึ้นยากนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายใช่ไหม แปลว่าเราจะต้องรีบ PVP แล้ว เท่าไหร่ 2,500 2,600 อีก100นิดๆ แต่ก็ขี้เกียจ PVP นะครับ ก็วันนี้ก็แค่มาพาตัวละครใหม่มาให้น้องๆได้รู้จักกันเท่านั้นเองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับ บ๊ายบาย